เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยวินิจฉัยเป็นบัตรเสียโดยให้เหตุผลว่า
กากบาทเกินกว่า2เส้นค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีอีกแล้ว
หน่วยเลือกตั้งเขต17หมู่3ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา
ตลกหลังฉากนี่ลุงเป๋อชลบุรีเขตเลือกตั้งที่17กาเต็มช่องชัดๆแต่กปน.บอกบัตรเสียเพราะเส้นซ้อนกันนี่มันนับคะแนนเลือกตั้งหรือตัดสินงานศิลปะกันแน่วะอ้าวแบบนี้เขตอื่นจะไม่มีด้วยเลยวะแล้วเขาทำกันยังไงประชาชนต้องเข้าไปแย้งให้เปิดกฎและตัวอย่างดูถึงยอมเปลี่ยนเป็นบัตรดีสรุปคนเลือกตั้งต้องมาช่วยสอนคนจัดเลือกตั้งอีกทีเฮ้ยกปน.นี่เขาบอกเป็นจิตอาสานะดูดีดูดีจิตอาสาที่มีค่าแรงอะดีลุงอาสามาช่วยประชาชนหรือมาช่วยพรรคใดพรรคหนึ่งกันแน่ก็ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยถึงขนาดเอาข้อมูลวินิจฉัยบัตรเลือกตั้งมาแสดงให้ผู้สังเกตการดูและอธิบาย
ว่าบัตรดีเนี่ยมันต้องกาตามรูปแบบที่กำหนดอยู่ในคู่มือ
จนกระทั่งประชาชนโต้แย้งกลับว่าต้องเป็นบัตรดี หลังจากนั้นจึงยอมเปลี่ยนคำวินิจฉัย
มันเสียยังไงคะ
มันขีดเกินสองเส้นนะคะตามไอ้นี่แล้วมันไม่ได้อะค่ะตามระเบียบแล้วอะ
ตามไหนคะแล้ว
ตามคู่มือเลยค่ะ
เอามาดูได้เลยค่ะ เขตนี้นะคะ17หมู่3น้องขาม
ถ้าเป็นบัตรดีได้อะค่ะถ้ายังใช้เกินสองเส้นนะคะ
ไหน สองเส้นแบบไหนเอ่ย สองเส้นแบบไหนคะ ก็คือ46ค่ะ
เข้าใจค่ะว่าสี่
ปากกาไม่ออกหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ถ้า เออ
มันเป็นตรงไหนตัวเองชี้เลยตรงนี้ตรง่นี้ชี้เลย
ไม
อันไหนที่มันไม่ใช่ไม่มันอยู่หน้านี้ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เอาแค่ตัวอย่างเนี่ยค่ะ ตรงไหนคะ นี่ไงคะนี่ก็สองเส้นแล้วทำไมอยู่ในบัตรดีถูกต้องไหมคะ นะคะโอเคนะคะจ้าต่อเลยค่ะ บัตรดีค่ะ